ครับวันนี้ก็นำรถออกจากหน้างานนะครับ เอาเจ้าซานี่ เอส วาย สามสิบห้า ยู ขึ้น ขี่บนเจ้าเงินล้านครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ ย้ายรถไป ไปนอนพัก ในเมืองนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามแล้วก็จะ พรุ่งนี้เช้าก็เอารถมาหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของ คนที่ทำมาหากินกับรถแมคโครเล็กแล้วก็รถดัม ก็เป็นคลิปวิดีโออีกคลิปนึงครับให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับก็ การใช้ชีวิตก็ ห้าโมงนะครับถ้าเป็นงานเหมาก็ตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมง แปดชั่วโมงต่อหนึ่งวัน หลังจากเสร็จก็คิดเป็นรายวันนะครับคิดรายชั่วโมงก็ ก็ค่อยคุยกันอีกนะครับในส่วนของราคาแล้วแต่หน้างานครับใกล้ไกลก็ต้อง มีค่าขนส่ง รถ บรรทุกนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าจ้างไปแมคโครนี่ สี่พันห้าร้อย นะครับบางทีก็ต้องมีค่า ขนส่งด้วยต้องเข้าใจนะครับทำไม การนำแมคโครมาหน้างาน นะครับต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ หักแล้วก็นะครับหักค่าน้ำมงน้ำมันทั้งสองอย่างถ้าวิ่งไกลก็เหลือไม่เยอะครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าการทำอาชีพนี้ก็ต้องเข้าใจผู้รับจ้างด้วยนะครับผู้ที่จ้าง ก็ต้องดูหน้างานว่านะครับงานทำไม่ได้ก็ต้องใช้รถแมคโครเล็กเข้าไป นี่แหละครับ มันก็ต้องมีรถ ขนส่งมีค่าขนส่งมีค่าเคลื่อนย้ายครับท่านผู้ชมครับ พอรถแมคโครนี่ ก็ใช้งานหนักก็จริงแต่ว่า ไปถึงหน้างานนะครับก็มีรถ เทรลเลอร์หรือว่ารถดัมนะครับ ตัวนี้ตัว สามตันครึ่งนี่ก็ขึ้นรถ สองเมตรสองเมตรสิบได้นะครับความกว้างของกระบะดัม ก็เป็นคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งครับที่มาถ่ายทอดความรู้ก็เวลา ขึ้นก็ ต้องใช้ฝีมือหน่อยครับอาจจะทำเนินดินขึ้นก็ได้ถ้ามือใหม่นะครับแต่ถ้าคนที่คล่องแล้วก็เปิดฝาท้าย ยก ใบ ตัวเดินนะครับ เอาไปแท็กไปยืนอยู่บนกระบะดำแล้วก็เหวี่ยงตัวแล้วก็ดันขึ้น นะครับก็มีหลายๆคลิปครับที่เขาทำ ใน YouTube แต่รถผมก็ยังใหม่อยู่ครับก็เลยทำเนินดินขึ้นนะครับแล้วก็ลงบางทีก็ลงไม่มีเนินดินก็ต้องลง ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องนะครับก็เป็น คลิปวิดีโอไม่ยาวครับก็วิ่งตามรถ ตัวเองนะครับช่อง Lamsamchannel วันนี้เจ้า เงินล้านนะครับกับเจ้าซานี่ เอส วาย สามสิบห้า ยู ก็จะเข้าไปในเมือง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ